เอาสิถ้าอยากรู้ชะตากรรมของตัวเองก็หยิบไพ่มาใบหนึ่งซะ
นี่คืออะไรเหรอครับอาจารย์
มันก็คือไพ่ทำนายดวงที่จะบอกว่าอนาคตของคุณจะเป็นยังไง
งั้นผมเอาใบนี้ละกัน ว่าเป็นยังไงบ้างครับดวงผมดีไหมครับอาจารย์
การ์ดใบนี้ทำนายว่าชะตาชีวิตของคุณ กำลังจะถึงฆาต
ถึงคาดนะนี่ผมกำลังจะตายงั้นเหรอนี่ไพ่ใบเดียวมันบอกได้ขนาดนั้นเลยงั้นเหรอครับอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะอาจารย์
ก็เพราะว่าคุณหยิบได้การ์ด Blue Eye White Dragon ยังไงล่ะ
หนานี้
การ์ดใบนี้มีพลังโจมตีมากถึง 3,000 พอโจมตีเข้า life point คุณโดยตรงนั่นจึงทำให้พลังชีวิตของคุณเหลือแค่1,000 เดียวเท่านั้น
บ้านาไม่มีทางสลอกการกับดักทำงาน magical ควยไซเดอร์อะไรไม่รู้ <laughs> ด้วยการ์ดใบนี้จะสะท้อนการโจมตีทั้งหมดกลับไปยังคู่ต่อสู้
บ้าคือนะ
ทำให้ฉันไม่ได้รับ damage เลยสักนิดแต่คนที่โดน damage น่ะเป็นแกต่างหากล่ะอาจารย์ อาชีวิตของแกนั่นแหละที่กำลังถึงฆาตตาย
เป็นไปไม่ได้
และนี่ก็คือจุดจบของคนที่ไม่เชื่อหมอดู
เดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่ม
ฮะ
รู้สึกว่าช่วงนี้ดวงของเองจะไม่ค่อยดีนะสนใจมาทำบุญสะเดาะเคราะห์หน่อยไหม 1,500 พอ
หมายความว่ายังไงอ่ะแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
ข้าคือหมอดูแว่นแดงแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นเพราะถ้าเอ็งไม่รีบสะเดาะเคราะห์ล่ะก็อีก10 วินาทีข้างหน้าจะเกิดอุบัติเหตุที่จะทำให้ขาเอ็งหักเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต
ไร้สาระชีวิตผมอะไม่เชื่อหมอดูหรอกเว้ยเพราะโชคชะตาของเราอะเราสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเอง
อุตส่าห์เตือนแล้วแท้ๆช่างเป็นชายหนุ่มที่น่าสงสารจริงๆ
ไอ้เหี้ยหมอ อะไรวะ
เฮ้ยหยุดก่อนพ่อหนุ่ม ข้าสัมผัส ข้ารู้สึกได้ ช่วงนี้เจ้าห้ามฆ่ายุงเด็ดขาดถ้ายังไม่อยากให้ชีวิตตัวเองถึงฆาต
ฮะอะไรของลุงอีกเนี่ยฮะคือยังไงถ้าผมไปตบยุงตายดังแป๊ะคือผมก็จะตายเหมือนยุงตัวนั้นน่ะเหรอใช่เหรอ เฮ้อ <laughs> ติงตองว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูเองว่าสิ่งที่ลุงพูดมามันไร้สาระ <laughs> คือขอโทษครับคือพอดีมันมียุงเกาะอยู่ที่ตีนพี่อ่ะ
นี่มึงคิดคำแก้ตัวที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ
ผม
เขาก็เข้ามาสาด เฮ้อเนี่ยพอกูตื่นแล้วก็ไม่ชอบฟัง
หมอดูแว่นแดงจะกลับมาอีกครั้งกดติดตามแต้มเซ็นรอดูไว้ได้เลย อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องแต้ม
เซน